I need to know now, now, now. Can you love me again? I need to know now, know now. Can you love me again?
เฮ้ยเอ้า สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับผมจิกแข้งทองกับตอนนี้คือช่วงส่องรถซุปตาโดยที่นี่ .com แล้ววันนี้ซุปตาของเราครับโอ้โหเป็นที่ฮอตฮิตมาก นี่มีมอเตอร์ไซค์มาเพียบเลยโอ้โหแปลว่าสวยและเซ็กซี่จริงๆเพราะว่ามีคนเวียนมาดูเยอะเลยเนี่ย ผมเนี่ยชอบเธอมานานมากแล้วจัดได้ว่าเป็นผู้หญิงเซ็กซี่คนต้นๆของวงการเลยทีเดียวไปดูกันดีกว่านะครับตอนนี้รถเธอก็อยู่ที่นี่แล้วไปดูเลย มาทำอะไรเนี่ย นี่มันรถแฟนพี่นะเว้ยเฮ้ยมาเปิดหน้าเปิดอะไร ฮะ
แบตครับ เปลี่ยนแบตครับ
เอ้า
พี่คะพี่คะ
ฮะ อะไรอ่ะเอ้าน้องแพม
แพมเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
พอดีแบตรถหมดแล้วเข้ามาในรถคันนี้ค่ะ
เหรอ
ใช่ก็เลยให้พี่เขามาเปลี่ยนแบตให้
น้องแพมตัวจริงนี่สวยกว่าในทีวีอีกเนาะ
อ๋อค่ะรู้ค่ะ
พี่เนี่ย หาตั้งนานเนี่ยบ้านน้องแพมหาไม่เจอ
หาไม่ยากเลย
เหรอ
หาไม่ยากค่ะ
จะชวนพี่ไปกินน้ำกินท่าก่อนเปล่า เห็นในหนังฝรั่งอ่ะ
ค่ะ
พระเอกกับนางเอกมันก็ชวนกันไปกินอย่างเงี้ย
ได้ค่ะป้าป้า
ฮะอะไร
เอาน้ำให้พี่เขาหน่อย
เฮ้ย ดีครับ น้องแพม
ค่ะ
นี่รถน้องแพมใช่ไหม
ใช่ค่ะคันนี้เลยค่ะทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
ซื้อเองเลยเหรอ
ซื้อเองค่ะ
โอ้สุดยอดอ่ะ พี่ข
ขออะไรคะ
อได้ไหมขอรถ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อไง
ไม่ได้
เหรอทำไมถึงได้
รถหนู
ใช้รถบริโอเนี่ยครับ
ทำไมถึงได้ใช้อะคะเพราะว่าหนึ่งค่ะหนูขี้งกค่ะประหยัดน้ำมันค่ะ
ประหยัดเหรอ
ประหยัดมากมากๆเลยค่ะ คือแบบถ้าสมมติว่าขับทางไกลแบบเคยขับไปเชียงใหม่นะน้ำมันแค่ถังเดียว ถังเดียวถ้าเป็นแบบรถ
เหรอ
ยี่ห้ออื่นก็คงแบบเกือบสองถังอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมดาทั่วไป
อืม
แล้วถ้าถังซัมจั๋งอะ
นั่นมันหนังจีนไหมล่ะ
อ๋อ อะไรล่ะแฮ่
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่งประหยัดน้ำมันค่ะแล้วก็คันเล็กหาที่จอดง่ายสมมุติว่าเวลาเราไปตรงไหนแบบ มันที่จอดมันเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบจอดแปะได้ง่ายๆหรือว่าหาที่จอดง่ายมากเลยอ่ะ
หยอดแปะมันสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์หยอดแปะ
ไม่ถึงแบบก็แปะเขา
อ๋อคือมาหาที่จอดง่ายเพราะ
อะไรเงี้ย หาที่จอดง่ายมากมันคันเล็ก
รถคันเล็กคันในเมือง
แล้วก็ขับง่าย
เหมือนตัวเราเลยอ่ะ
ใช่ไงหนูตัวเล็กให้หนูไปขับคันใหญ่มันก็เนาะไม่น่าเข้า
ขับคันใหญ่เหลือแต่หัวเนี่ย เหลือแต่เนี่ย
<laughs> อยู่อย่างเงี้ยนั่งขับ
อืม แล้วสีล่ะสีทำไมถึงเลือกสีนี้ครับ
สีนี้เนี่ยจริงๆหนูว่าชอบสีดำแต่ว่าคันที่แม่ขับมาเป็นสีดำแล้วเขาก็อยากได้ป๊าค่ะพ่อเขาอยากได้คันอื่นที่แบบสีรักษาง่ายอ่ะเขาบอกว่าสีดำมันรักษายากอ่ะฝุ่นขึ้นก็เห็นแล้วแต่สีอย่างเงี้ยพอฝุ่นมันขึ้นมันก็ไม่ได้เห็นชัดก็เลยแบบเราไม่ได้รักแบบรักษารถเยอะอ่ะไม่ได้ล้างรถบ่อยบางทีเราไม่มีเวลาอะไรเงี้ยค่ะมันก็ดูไม่น่าเกลียด
อืม อื ม
อืม
รถคันนี้นี่แบบ
ค่ะ
เคยไหม
เคยอะไรคะ
เคยเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถไหม
อุ้ยบ่อย
เออเออเออเพราะ
เออเปลี่ยนบ่อย
แต่มันดูกระจกมันไม่ค่อยมืดเลยเนาะ
แต่หนูมีทริคในการเปลี่ยนเสื้อผ้าไงหนูก็คงแบบไม่ถอดเลยเปลี่ยนเลยมันก็มีแบบ
เฮ้ยถอดเลยสิต้องถอดเลย
ไม่
เฮ้ยอยากดูไหม
โอ๊ย
เอาเหรอ
ไม่ให้ดู
เดี๋ยวที่นี่ .com เขาไม่ให้เปลี่ยนให้ดูเหรอ
ไปหาซื้อหนังสือดูเอาไม่ให้ดูอันนี้
เอาเหรอ วะ
<laughs>
<laughs> มีทริคยังไงครับ
ค่ะ ก็มีทริคในการเปลี่ยนเสื้อผ้าคืออย่างถ้าสวมเป็นแขนยาวอยู่แล้วก็ถอดแขนออกก่อน แล้วก็สวมจากเท้าขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
คือมันก็มีวิธีใส่
โอ้ พี่เห็นภาพเลยอ่ะ
เห็นภาพ
อื้อหือ ขอบคุณน้องแพมมาก
ค่ะ
โอ้ยเลือดแทบไหลอ่ะ
หนูว่าหนูไปดีกว่าออกจากบ้านตัวเองดีกว่า
เฮ้ย พี่ก็สังเกตอยู่หลายทีแล้วเห็นเดินหนีหนีพี่จนติดรถแล้วเนี่ย
ค่ะ เออเนี่ยหนูจะเข้าไปสิงในรถหนูแล้ว
นี่ พี่กลัวพี่เหรอ
กลัวดิคะ <laughs> ใครบ้างไม่กลัว
เออมาถึงบ้านเลยใช่ไหม
อืม
เอางี้ จะได้ไม่ต้องแบบถอยหนีกันเดี๋ยวไปนั่งคุยกันดีกว่า
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกัน
มา แต่เดี๋ยวพี่จะมีชุด
มีชุดด้วยเหรอ
มีชุดเครื่องทรง
ตอนนี้ก็น่ากลัวแล้วนะคะเปลี่ยนชุดจะน่ากลัวกว่านี้หรือเปล่า
อ่ะนะมา
<laughs> โอเคไปค่ะ
ทางไหนเอาบ้านใครเนี่ย
บ้านหนูบ้านหนูไปทางนี้ไปทางนี้
เออนำดิ ไป
อ่ะไป
Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?
อือหือนี่บ้านน้องแพรมมาเนี่ย
ค่ะ แพมค่ะไม่ใช่แพรมนะ <laughs> ไม่มีลอลิงไม่มีลอลิง
อ๋อ แพมพอดีเป็นคนมีอักขระชัดเจน
ค่ะบ้านแพม อ๋อ
น้องแพรมแพม
แพมแพม
อ๋อ อ่า
ค่ะ
ครับน้องแพมครับ
อันนี้บ้านแพมเอง
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
มีคนอยู่ด้วยยัง
มีแล้วสิแย่เลยอ่ะ <laughs> หรือว่าจะมาอยู่ด้วยก็ได้นะคะ
ไปกลับบ้านไป อยู่ด้วยอยู่ด้วย
มีตอนนี้มีอะไรหลายๆอย่างให้ทำเต็มเลยค่ะล้างจานซักผ้ารีดผ้าตากผ้าถูบ้านดูดฝุ่น
เรามีอะไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวคุยเสร็จกลับบ้านดีกว่านะ
ล้างรถด้วยเอาไหมคะ ตอนนี้รถสกปรกมาก
ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวล้างได้ปะ
ได้ค่ะถ้าพี่ไม่อายแถวแถวบ้านหนู
ไม่อายเห็นเขาฮิตกันอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อเหรอ
โอ้เฮ้ยคุยกัน
งั้นเดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันนะป่ะ
ฮะ ฮะ
ไปเลยไหม
ทำให้ดูเหรอ
ทำให้หนูดูเลย <laughs> นี่ก็เอากับเขาด้วยนะ ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืม
น้องแพมเห็นไหมชัดนะน้องแพม
ชัดเจนเลยค่ะ
น้องแพมแนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะชาวที่นี่ .com ค่ะแพมปานพิมพ์เตชะธนชัยพัฒน์ค่ะ
นามสกุลนี้เรียกยากไปไหมอ่ะ
นามสกุลจริงๆมันยาวมากเลยค่ะแต่ว่ามันเป็นนามสกุลของแม่นะคะเราก็ต้อง
อืม
ใช้นามสกุลนี้แหละค่ะตอนแรกหนูก็อยากจะเปลี่ยนเหมือนกันนะคะอยากจะแบบให้มันเป็นแบบปานพิมพ์ชัยพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยตัดให้สั้นๆแต่ว่าแม่บอกว่าไม่ได้ค่ะมันคือนามสกุลดีอยู่แล้วก็ให้ใช้นามสกุลนี้ค่ะ
อืม อืม
ก็เรียกแพมปานพิมพ์เฉยๆก็ได้นะคะ
ก็หรือไม่ก็แพมแข้งทอง
อะไรคือแข้งทอง่
นี
อ๋อนามสกุลพี่
จิกแข้งทอง
แย่แล้ว
นี่แพมแข้งทองเรียกง่ายปะ
หนูว่ามันไม่เข้าอะค่ะมันไม่คือ
หรอ
มันบ่คือ อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
อ่ะ
สักวันถ้าพี่ถูกหวยนะน้องแพมจะหันมามองพี่บ้าง
หนูรอวันนั้นนะคะ
พี่ก็เล่นสลากกินแบ่งอยู่เนี่ย
<laughs> ใต้ดินมะเนี่ย
เอาบนเอาล่างอ่ะ
<laughs> โอ้
800กลับปะล่ะ
ตายแล้วเดี๋ยวตำรวจมาหน้าบ้านนี่หนูไม่รู้ด้วยแล้วนะ
อ่ะ
ค่ะ
เอางี้
<laughs>
แม่คุยกับน้องแพมแล้วสนุกอ่ะ อยากจะรู้ว่าที่ผ่านมานี่มีผลงานอะไรบ้างครับ
ว่า หนูที่ผ่านมาผลงานเยอะเลยค่ะเด่นๆก็จะเป็นพวกถ่ายแบบเซ็กซี่ที่แบบว่าหลายๆคนก็คงจะชินกันแล้วแหละ
ยังไม่ชิน
เอายังไม่ชินเดี๋ยวมีอีกค่ะเล่มล่าสุดเลยนะรอชม
ยัง เหรอ
ใช่
บอกไม่ได้
เป็นหนังสือสยามบันเทิงค่ะ
อ๋อ
รอชมเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้มีละคร
เก็บอาการก่อนอ๋อ
<laughs>
โอเคเพราะเมื่อก่อนพี่ซื้อซูบ่อยไง
อ๋อหนูถ่ายบ่อยไงเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็น
หนังสือซู เจออยู่
C2 แล้วรู้ยัง
อ่ะจริงเหรอ
จริง
ไม่ได้ซื้อนานแล้วตั้งแต่แบบเขาทำหน้า
ตั้งแต่หนูไม่ถ่ายไงก็เลยไม่ได้ซื้อใช่ป่ะ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอน้องแพมไม่ถ่ายปุ๊บพี่ก็ไม่ซื้อไงไม่ซื้อตามน้องบอกอะแล้วที่สำคัญ
ค่ะ ไม่ซื้อแต่ว่าเปิดดูในเน็ตเอาใช่ป่ะ
ก็มัน save ง่าย
<laughs> ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
save ง่ายถือไปได้ทุกที่เลย
เอาถือไปทุกที่อยู่ในมือถือเครื่องเดียว
ว้าย ก็เมื่อก่อน
ค่ะ
ซูนี่เป็นปกแข็งๆเดี๋ยวนี้พอน้องแพมไม่อยู่เปลี่ยนเป็นปกอ่อน
อ่าค่ะ ปกอ่อนเลยเหรอ
ปกมันอ่อนมันแบบถือมือเดียวไม่ได้
<laughs> มันจะย้วย <laughs> เปลี่ยนเรื่องไหมพี่
ไม่รู้ เห็นบอกว่าจะมีนะมีละคร
มีละครค่ะของทางช่อง8ค่ะเรื่องบ่วงรักสลักแค้นค่ะ
มันเป็นอะไรมันเป็นช่างสักเหรอ
ไม่ใช่
หรือว่าทำ
สลักไม่ได้ซัก
สลักอ๋อเหรอ
สลักค่ะ
อ๋อ มีเรื่องราวย่อๆเล่นเป็นอะไร
คือหนูเนี่ยจะเล่นเป็นแฟนของพระเอกค่ะ
ฮะนางเอกดิ
เป็นไม่ใช่ไงคือนางเอกมาแย่งไปไง
เฮ้ยพระเอกใครวะเนี่ยตาต่ำจังอะเฮ้ย
คือ <laughs> หนูก็อยากเห็นเหมือนกันนะตอนนี้ยังไม่รู้เลย
เอาจริง
ก็ใช่
จิกแข้งทองมา
<laughs> ไม่
เอาเหรอ
ไม่น่าใช่นะหนูว่า
เอาเหรอ ต่อ
<laughs> ก็คือว่าเป็น แฟนพระเอกที่เรียนเมืองนอกด้วยกันแล้วพอกลับมาเมืองไทยอ่ะก็เขาก็ไปชอบนางเอก
มันนอกจากตาต่ำยังตาบอดสีอีก
เราก็ต้องแบบทำทุกวิถีทางให้ได้เขาคืนมาแต่ซึ่งเขาก็ไม่มีทางคืนมา
โอ้
แต่ว่าจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วจะลงเอยกับใครอะไรเงี้ยก็ต้องรอติดตามนะคะ
เดี๋ยวขึ้นนี่เลยแฮชแท็กเลย
อืม
ทีมแพม
ทีมแพมทีมแพม
สตอง
ฝากรอดูกันด้วยนะคะ
แล้วมีไหม
<laughs> ค่ะ
งานอะไรที่ยังไม่เคยทำแล้วอยากทำ
จริงๆงานอะไรยังไม่เคยทำและอยากทำก็คงเป็นร้องเพลงอะค่ะชอบแต่ว่าเสียงไม่เพราะนะ
เออ เหรอ
แต่ว่ามันไม่เคยทำไงเสียงไม่เพราะก็เลยไม่เคยทำหนูชอบเพลงอะไรหรอหนูเป็นคนฟังเพลงแบบ
ชอบเพลงอะไร
เก่า
เก่าๆไม่ต้องมองหน้าพี่นานก็ได้นะรู้อยู่
ๆก็ เก่าๆเลยอะค่ะเก่าๆ
เออ จ้า
<laughs>
เฮ้ยกลับบ้านเว้ย
เดี๋ยวกันสิสัมภาษณ์หนูให้เสร็จก่อน
อ่า
อ่า
แนว
แนวแบบสไตล์แบบ
นีโน่ไหมนีโน่
เอออะไรประมาณชอบฟังแบบใหม่เจริญปุระคริสติน่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อ
แบบพี่ๆรุ่นแบบเดอะๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบเพลงสไตล์แบบ สไตล์ตอนยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเรียกว่าประมาณดีว่าใช่ไหม
อืม
ขอสักท่อนได้ไหม
โอ้โหเพลงอะไรล่ะเนี่ย
ท่อนหนึ่งพี่ใหม่ก็ได้
พี่ก็หนูบอกว่าหนูร้องเพลงไม่เพราะหนูก็เลยไม่ได้เป็นนักร้อง
ก็ ร้องอยากฟังไงเพราะว่าอุตส่าห์ตามมาโอ้
ขอเถอะเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันหนึ่งจะร้องให้ฟังนะคะวันนี้หนูไม่พร้อมจริง
พี่เสียใจอ่ะ
ๆโหพี่ได้หนูร้องเพลงนี่พี่ต้องอาจจะกลับบ้านเลยก็ได้นะ
ก็ดีจะได้กลับเร็ว
อ่ะอ๋อเหรอ
เออ
มีหน้าถึงอยากให้ร้องเพลงจังเลย <laughs> อย่างนี้นี่เอง
แหมก็เลยไม่ได้ฟังน้องแพมร้องเพลงเลย
ดีแล้วค่ะอย่าฟังเลยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะปิดคลิปนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเอาสิ่งที่
กดปิดเลย
จิกแข้งทองและผู้ชายทางบ้านอยากดูดีกว่า
อยากดูอะไรคะ
อยากดูน้องแพมเซ็กซี่ไงเออ
อยากดูเซ็กซี่
ใช่
ล่าสุดนี้เลยค่ะสยามบันเทิงนะคะหาซื้อกันได้เลย
แล้วมีไหมที่แบบว่าเคยถ่ายเซ็กซี่มาแล้ว
อืม
แล้วอยากจะถ่ายแบบไหนที่ยังไม่เคยถ่าย
จริงๆแบบไหนที่ยังไม่เคยถ่ายเหรอคะ ส่วนใหญ่ก็ถ่ายมาหมดแล้วอะถ่ายแบบ body paint ก็คือเป็นอะไรที่แบบมันแปลกสุดแล้ว
เฮ้ยพลาดอ่ะ
พลาดอะไร body paint
ยังไม่เห็น ดูตาปิบๆเนี่ย
ต้องไม่พลาดนะอันนี้เป็นแบบลีโอปีสุดท้าย
จริงเหรอ เดี๋ยวไปหา
ปฏิทินลีโอปีสุดท้ายปี2010แล้วก็เขาก็จะไม่ทำอีกเลยเพราะปีนั้นเป็นปีที่มีเรื่อง
อ๋อ
ค่ะ ปฏิทินลีโอ
อ๋อที่ body paint นั่นเอง
ใช่ค่ะ
เข้าไปดูได้ที่นี่ได้
มี
แน่นอนเพราะว่าเซ็กซี่ขนาดนี้เลย
ค่ะ
มีไหม โรคจิตนะ
จริงๆเคยหนูว่าพี่ก็เนี่ยแหละคนต่อไปแล้วหนูว่า
เอาเหรอ
ตอนแรกกำลังจะบอกว่าเคยก็เคยมีแต่ว่าพอหันไปปุ๊บหนูว่านี่แหละล่าสุดก็คือคนนี้แหละค่ะ <laughs> อืม
มี ยังมีอยู่ ที่แบบชื่นชอบ เขาเรียกว่าเป็น FC ไง
อ๋อ FC
เออชื่นชอบน้องแพมมาก
ค่ะ
ไอ้ที่เคยเจอมาเป็นไง โรคจิตอะ
ที่เคยเจอส่วนใหญ่ก็
มาหาที่บ้านนี่มีไหม
อุ้ยยังไม่เคยเลยอ่ะ เนี่ยคนนี้คนแรกเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาละ
<laughs>
เป็นการแสดงจริงๆไม่เลยไม่เคยเลยไม่เคย
คนแรก อ๋อค่ะ อีฟนะอีฟทุกนิ้วเลยเออ
ไม่เคย เป็นยังไงครับ
ตอนที่เจอก็เป็นแบบเหมือนmessage มาหาใน Facebook แฟนเพจใน Facebook ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมที่จะเจอ
ผมก็แบบคุกคามไม่มาก
คุกคามโดนหนูคงเป็นคนหนึ่งที่โดนคุกคามไม่มากมั้งคะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
อืม โชคดีอ่ะ
จริงๆควรจะต้องโดนเยอะไง
เออแต่อันนี้โดนทางคำพูด
โอ้
แต่หนูว่าหนูเริ่มระแวงพี่แล้วเนี่ย
ดูตาเลยอันนี้ลวนลามในสายตาแล้วเดี๋ยวนะ
<laughs> หนูเริ่มระแวงแล้ว เออยังไงเนี่ยเริ่มระแวง
โอ้โหทั่วตัวแล้วเนี่ย เอางี้ไหนๆเพื่อผู้ชายทางบ้านแล้วก็
อืม
ไม่ได้พูดเพื่อตัวเองหรอกนะจะได้มีกำลังใจบ้าง
ค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบชายแบบไหนเหรอคะชอบ ที่ดูแลเราได้ค่ะ อืมแบบดูแลได้ในทุกๆด้านเป็นผู้ใหญ่กว่าอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้สองข้อแล้ว
แต่ว่าหน้าตาสำคัญนะคะ <laughs> หน้าตาเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ก็ถ้าหน้าตาดีป่านนี้ณเดชน์ไม่มีที่ยืนนะ
หนูก็ว่างั้นแหละค่ะพี่แต่โชคดีไงคะณเดชน์เขาเลยมีที่ยืน
อ๋อ ที่นั่งอย่างเดียวเลย เฮ้ เลย
แซวเล่นแซวเล่นขำๆเนาะ
เออ แล้วนิสัยในชอบแบบไหนอ่ะ
นิสัยก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าดูแลเราได้เป็นผู้ใหญ่กว่า ก็คือคุยกันเข้าใจเราทุกเรื่องให้คำปรึกษาเราได้ในทุกๆเรื่องเป็นกำลังใจให้เราได้เยอะไปไหมอะ
ไม่คือแต่ละอย่างไม่เฉียดมาหาเลยอ่ะไม่มีเลย
อ๋อเหรอพี่ให้กำลังใจคนไม่เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เหยียบย่ำซ้ำเติม
อ๋อ
เพราะเรารู้ว่าเวลาเราซ้ำเติม
สมน้ำหน้า
ถ้าเกิดเขาลุกขึ้นมาได้เขาจะแข็งแกร่ง
เออ อืมไม่แต่นี่แบบ เวลาแบบอ่อนแอรู้สึกแย่ๆอะไรเงี้ยเรา
ต้องมีคนปลอบ
ไม่คือไม่ต้องปลอบแต่ให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยเหมือนปรึกษาได้มีสมมติว่าเราหาทางออกไม่ได้เขาจะเป็นหนึ่งแนวทางที่พาเราไปในจุดที่ดีกว่าได้
พี่มี Google Map
Google หาทางได้
หาทางออก
โทรศัพท์หนูก็มีอ่ะพี่หนูโหลดมาแล้วเรียบร้อย
อ๋อเหรอ แม่
<laughs>
คนตลกตลกไม่ชอบเหรอ
หนูก็ตลกไงเออ
อ๋อเหรอ
ตลกกับตลกอยู่ด้วยกันน่าจะยากนะเกี่ยวไหม
เอ๊ะนี่มันกักกันตลอดเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ให้ความหวังกันเลยเหรอถามจริง
อุ้ย
อุตส่าห์มาหาที่บ้านแล้วอ่ะ
หนูละกลัวเลยพี่ <laughs> กลัวหนักเลย
โอ้ยอันนี้พูดแบบไม่ให้มีโอกาสเลย
ค่ะ <laughs>
หรือว่ายังไงหรือว่ามีอะไรใครในใจ
มีแฟนแล้วไงหนูมีแฟนแล้ว
ไม่เป็นไรงานก็ต้องเป็นงานนะ
ค่ะ
คือว่าเธอมีแฟนแล้วอ่ะพี่ก็ไม่มีสิทธิ์ แต่ถ้าพี่จีบติดก็เป็นสิทธิ์ของพี่
โอ้โห มุกนี้ได้นะเนี่ย
นี่ จำเข้ามา
อ๋อ
คิดเองไม่ค่อยได้
ค่ะ
เป็นยังไงแฟนเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะเป็นผู้ใหญ่เป็นแบบที่เราชอบอยู่แล้ว ก็คนนี้ก็คือแบบพอดี
อันนี้รั่ว
พอดีในแบบที่เราค่ะ
อันนี้รั่วไป
อันนี้
อ๋อ
ค่ะ
เหรอ แล้วคิดถึงอนาคตยังไงบ้างครับผม
อนาคตเหรอคะอนาคตก็คือเรื่องของอนาคตค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ปัจจุบันค่ะทำทุกวันที่ดีที่สุดค่ะ
ปัจจุบันนี้มีความสุขเวลาว่างๆนี่ทำอะไรกันบ้างอ่ะ
เราว่างๆเหรอคะ
ไม่คิดนะไม่คิด
หนูยังไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่นะไม่ อันนี้คิดไปแล้ว
อ๋อ เวลาว่างๆก็หาเวลาแบบไปดูหนังไปอะไรเพราะว่าต่างคนต่างทำงานหนักอะค่ะเขาก็ทำงานหนักเหมือนกัน
อ๋อ แบกปูนเหรอ ไม่ใช่กรรมกร
หมายถึงแบบไม่มีเวลาจะได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม <chuckles>
<laughs> พี่ขอโทษก็พอดีรู้ว่ามีแฟนแล้วก็ มันก็เลยไม่แบบไม่ค่อยให้เกียรติแล้วไง
ก็เลยแบบไม่อยากจะ รู้แล้วแหละอ่ะ
มันคือมันหมดโอกาสอ่ะ
ค่ะ งั้นก็ไม่ต้องให้เกียรติเลยอะ
เอาลูบหัวไหมลูบหัว
อ๋อ
ว้า เยอะไปไหมเนี่ย
<chuckles> เยอะมากค่ะ
นะ เสียดายอ่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าน้องจะมีเจ้าของหัวใจแล้วโหดู พี่ก็ โอเคดีใจที่ได้คุยกับน้องแพมนะ
ค่ะหนูก็ดีใจค่ะที่ได้เจอเหมือนกัน
จริงป่ะ
ค่ะ
ล้างมือด้วยนะแตะเนี่ย
หนูก็กะว่าเดี๋ยวต้องใช้แบบน้ำยาล้างอย่างดี
เอ้าเวลาจะหมดแล้วนะ
ค่ะ
มัวจะมายิงมุกถึงพกกันเนาะ
อืม
มีอะไรจะฝาก
สนุกสนาน
มีอะไรจะฝากผลงานหรือฝากอะไรถึงทางบ้านมั้งครับ
ค่ะก็อยากจะฝากแฟนๆชาวที่นี่ .com ด้วยนะคะกับผลงานในวงการบันเทิงค่ะไม่ว่าจะเป็นถ่ายแบบละครนะคะหรือว่าอื่นๆก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะแพมทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองที่เป็นของผู้หญิงโดยเฉพาะใส่ไป ออกเขาเรียกว่าใส่ออกจากบ้านได้ทุกวันเลยทุกแบบของแพมนี่คือไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้หรือว่าจะเป็นงานเรียบร้อยอะไรก็สามารถใส่ได้มีหลายแบบมากเลยนะคะก็
โอ้โหย
สามารถเข้าไปดูได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้าไปดูได้เลยนะคะใน
อุ้ย
IG ค่ะ by_pam ปานพิมพ์ค่ะ
นี่ขึ้นตรงนี้เลยขึ้นตรงหน้าน้องแพมเลยนะปิดหน้าไปเลยนะ
โอ้โหหน้าเลยนะอื่นเลยนะ
คนจะได้จำไง
<chuckles>
อย่ามาปิดหน้าพี่นะพี่หน้าตาดี
โอ้โห
ฮะ
ค่ะ
แน่วันนี้มาหาน้องแพมทั้งที
ค่ะ
พี่จะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาก็ว่ากระไรอยู่
มีอะไรคะ
เดี๋ยวรอดู
อ๋อ
มุกโคตรปัญญาอ่อนเลยอะ
<laughs>
มีตุ๊กตา
งานกรุงเทพนะคะ
ครับ
<laughs>
ข้างในจะมีช็อกโกแลต
อ๋อ
เป็นช็อกโกแลตเป็นเม็ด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 
ช็อกโกแลตเม็ดๆนะสีน้ำตาล
ต้องผ่าท้อง
งั้นเดี๋ยวหนูผ่าเลยแล้วกันนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละอันนี้ตุ๊กตาเฉยๆเป็นของตุ๊กตาหมีที่นี่
อ๋อไม่ใช่ ที่นี่ .com นะคะ
มีชื่อไหมมีชื่อไหม อ๋อตุ๊กตาเขามีชื่อน้องหมี
ชื่อน้อง ชื่อน่ารักมากเลยอะ
พี่ก็กำลังเห็นเลยเนี่ย
อ๋อน้องหมี
ไม่น่าเล่นนะมุกนี้ว้าย
น้องหมี ไม่ใช่
เป็นคนอย่างนี้ทำไมไม่บอกแต่แรก
อ๋อเหรอ
จะได้
พี่จะได้ไม่มาใช่ปะไปบ้านอื่น
ไม่จะได้ แบบอีกแนวเลยโอ้
อ๋อ โอเคขอบคุณมากนะคะ
ครับ ยังไงก็ขอบคุณน้องแพมมากที่มา
ค่ะ
ให้เกียรติกับที่นี่ .com ของเรา
ยินดีเลยค่ะ
วันนี้ก็เปิดรถให้ดูแล้วเนาะ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะเปิดใจอ่ะ
ใจหนูปิดไปแล้วอะสิรับคนเข้ามาแล้วก็ปิดเลยปิดตายไปแล้วอะ
เดี๋ยวพี่ไปเปิดแป๊บเดียว
เอาล่ะ <chuckles> ไปไหนเดี๋ยวก่อนเอาทิ้งหนูเลย